ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ นี่ หลังจากที่ฝนตกตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เลยพาออกมาส่องเบิ่งหมายยิงปลาชะโดครับ ขึ้นนั่งห้างกอไผ่นะครับ นี่ครับ เป็นห้างกอไผ่นะครับ บ่ได้ออกคลิปโดนนะครับ <laughs> บ่มีปลาชะโดให้เบิ่ง บ่มีปลาชะโดให้ยิง ก็เลยบ่ได้ทำคลิปแต่โดนนะครับ มื้อนี้เนื่องจากฝนตกเมื่อคืนน้ำเลยขึ้น ก็เลยออกมานั่งห้างลองเบิ่งนะครับ เผื่อมันมีโตเข้ามานะครับ นี่ครับ อาวุธ <laughs> ผ้ายิงปลานะครับ หมายก็ข้างล่างนี่ครับ เป็นห้างเก่าที่เจาะไว้หลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ยังบ่ทันได้มาซ่อมแซมอยู่ น้ำเพิ่มขึ้น เพิ่มเอากรรไกรตัดกิ่ง ตัดง่าไผ่ ไอ้หนามไผ่เข้ามานั่งบ่องเก่านี่แหละ ก็คือทรงสิได้ซ่อมแซมอีกอยู่ดอก คันสินั่งอีหลีก็ได้ แต่ว่ามานั่งเบิ่งซะก่อนว่ามีปลาบ่นะครับ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งหมายนะครับ นี่ครับผม หมายยิงจะอยู่ข้างล่างนะครับ หมายยิงอยู่ข้างล่างนี่แหละ แต่ละปีนั่นถ้าว่ามีปลาชะโดมา มันจะมาทางนี้ นี่มันจะเลาะมาจากฝั่งนี้นะครับ ปลามันจะเลาะมาจากฝั่งนี้ ลอยมา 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 มันก็สิมาขึ้นจิบน้ำบริเวณนี้ บริเวณนี้ละขึ้นจิบน้ำ จักมันสิขึ้นตรงใดนะครับ บริเวณนี้แหละ <laughs> พอมันขึ้นแล้วมันก็จะออกไปทางพุ้น ออกไปทางพุ้นมันก็จะเป็นหมายกอไผ่อยู่ฝั่งนั่นจะเป็นหมายกอไผ่ที่เคยมาจอบมายิงกัน ช่วงที่น้ำแห้งกว่านี้นะครับ แต่ว่าน้ำขึ้นนี่มันก็นั่งได้อยู่ แต่ว่าจะนั่งยาก มันจะอยู่ใกล้ปลาแฮง ไอ้ปลายปืนยิงปลานี่จะจุ่มน้ำเลยนะครับ ถ้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ต้องได้เอาไอ้ผ้าดำยิง ผ้าดำยิงนั่นไปจอบอยู่ตรงนั้นนะครับ มันจั่งสิพอยิงถนัดเนี่ย เอาปืนยิงบกไปจอบบ่ได้นะครับ มันจ่อแฮงแล้วนะครับ น้ำจ่อแฮงแล้ว บางเทื่อมันก็จะเข้าทางนี้ บางเทื่อปลาก็จะลอดมา ลอดมา มาหายใจตรงนี้ แล้วก็วนออกไปทางนี้คือเก่า นี่ หากะมานะครับ ปีนี้น้ำหากะมาฮอดพร้อม ก็เลยมาขึ้นนั่งเบิ่งนะครับ ยังบ่รู้ว่าสิมีปลาเข้ามาบ่ ไอ้ผ้ายิงปลาผมก็บ่ทันได้ห้างซะเด้ นั่งเบิ่งซะก่อน นี่ โอเคครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน เข้ามาเช็คหมายนะครับ ว่าสิมีปลาบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันครับ มีตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ผมเห็นมันขึ้นจิบน้ำแล้ว แต่ว่ามันบ่เข้ามาพี้ พุ้นครับ มันสิอยู่ทางผักตบทางพุ้นนะครับ มันอยู่ทางผักตบพุ้นครับ มันขึ้นจิบน้ำทางผักตบพุ้นล่ะกี้นี่ เห็นแล้ว เห็นบาดมันขึ้นจิบน้ำแล้ว เดี๋ยวนั่งท่าเบิ่งจักหน่อยก่อนครับ เผื่อมันเปลี่ยนใจมาจิบน้ำตรงนี้ ถ้าว่ามันลอยๆๆเข้ามาจิบน้ำบริเวณนี้ มันสิมีโอกาสได้ยิงกันแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องสิยิงถืกหรือบ่ถืกนั่นอีกเรื่องหนึ่งซะเด้ แต่ว่าถ้ามาหายใจอยู่ตรงนี้ต้องได้ยิงละ ผมก็ว่าอยู่ เห็นน้ำกระเพื่อมแล้วสองเทื่อนะครับ เห็นน้ำกระเพื่อมสองเทื่อแล้วผมก็หาตัวอยู่ว่ามันอยู่ไส บัดทีนี้เหลือกไปเห็นพอดีเพิ่นขึ้นจิบน้ำตรงนั้นพอดี ข้างๆผักตบนะพอดีครับ ผมก็เลย โอ้ แม่นแล้ว แม่นตัวแล้ว อันนี้ล่ะ ชะโดครับ ชะโด เดี๋ยวจอบเบิ่งกันครับ นั่งยากๆเด้ นั่งไม้ไผ่ลำเดียวเด้พี่น้องตอนนี้ เพราะว่าลำอื่นที่ซ้อนเข้านำกันนี่ มันดอกเบิดแล้วครับ ปลวกกินเบิดแล้ว ลำอื่นน่ะปลวกกินเบิดแล้ว ก็เลยเหลือไอ้ไม้ไผ่นี่อยู่ลำเดียวที่นั่งได้ ก็เลยพีดนั่งไปซะก่อน ยังบ่ทันได้อยากติง ยังบ่อยากติง บ่อยากเฮ็ดห้าง เดี๋ยวจอบเบิ่งปลาซะก่อนครับ แล้วค่อยว่ากัน สิเฮ็ดห้างหรือบ่เฮ็ด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจอบปลาครับ ต้องรอให้มันมาจิบน้ำตรงนี้จึงยิงได้นะครับ เพราะว่าป่าไผ่ง่าไผ่มันหลายซะเด้ อันนี้ผมซูมไว้นะครับ เอาซูมออกก่อน นี่ครับ ง่าไผ่มันหลาย พุ้น เพิ่นขึ้นจิบน้ำทางพุ้น พุ้นครับ ทางพี่น้องค่อยเห็นเขียวๆพุ้นแล้วครับ มันขึ้นจิบน้ำรอบหนึ่งอยู่ทางนั้น แต่ว่ามันจิบน้ำก่อนที่ผมจะเห็น เห็นมันจิบสองเทื่อแล้ว เห็นน้ำกระเพื่อมมาสองเทื่อแล้วไหม ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีตัวอยู่ ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเข้าทางบ่ ต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะมาเข้าให้ยิงบ่เท่านั้น เดี๋ยวนั่งเบิ่งตรงนี้จักหน่อยซะก่อน ถ้ามันบ่เข้าตรงนี้ก็สิย้ายไปอยู่บ่องอันที่ผมว่ายิงจ่อๆ นะครับ ที่ปลายปืนแทบจะจุน้ำเลยนะครับ สิเข้าไปเบิ่งล็อกนั่น แต่ว่าต้องได้นั่งนิ่งๆ ซะเด้ มันใกล้น้ำแฮงเลย ตัวนั้นใกล้น้ำแฮง โอเคครับ จอบปลากันครับ เห็นแต่น้ำกระเพื่อมนะครับพี่น้องครับ น้ำกระเพื่อมหลายรอบแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ยอมโผล่หน้ามาให้เห็นอยู่ สงสัยมันจะบ่มาป่องนี้นะครับ สงสัยต้องได้อ้อมไปส่องเบิ่งอีกป่องหนึ่ง อีกบ่องยิงบ่องต่ำๆ นะครับ สิได้ไปนั่งส่องเบิ่งซะก่อนว่ามันอยู่ตรงใดนะครับ แต่ว่าเห็นน้ำกระเพื่อมมานี่ กระเพื่อมมาหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ามันคือจั่งบ่มาทางนี้แหม สิได้อ้อมไปส่องเบิ่งเพิ่นซะก่อนครับ ว่าเพิ่นอยู่ตรงใดกันแน่ จั่งได้หาบ่องยิงนะครับ นี่ว่าได้บ่องเหมาะแล้วมันก็บ่มาซะเด้ โอ้ เนาะ <laughs> พี่น้องเนาะ ว่าแม่นได้ขึ้น เมื่อกี้นี่กระเพื่อมมาทางนั้นเด้ครับ เบิ่งปลายปืนผมเด้อ นั่น เมื่อกี้นี่น้ำกระเพื่อมมาทางพุ้นนะครับ ว่าแม่นเพิ่นสิลอดมาหายใจในนี่ให้เห็นแหน่จักบาดก็บ่มาซะเด้ สิได้อ้อมไปส่องไปเบิ่งบ่องเพิ่นขึ้นทางพุ้นซะก่อนครับ นี่ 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 เว้าอยู่ก็มาอีกแล้ว นี่ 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 นี่พี่น้องครับ นี่ครับ บ่แม่นปลามานะครับ น้ำกระเพื่อมมาครับ นี่ครับ ผมก็อยากรู้อยู่ว่าคือกันว่ามันไปจิบน้ำตรงใด แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำกระเพื่อมแฮงผิดปกตินะครับ ผิดปกติจั่งใดวะติ ผิดปกติตรงที่ว่า ปกติแล้วปลาชะโดจิบน้ำมันจะจิบค่อยๆ นะครับ แฮ่งว่าโตใหญ่แฮ่งจิบค่อยนะครับ มันสิบ่เฮ็ดแฮงนะครับ แต่ว่าไอ้น้ำกระเพื่อมมาแฮงๆ นี่ สงสัยอยู่ครับ สงสัยอยู่ สงสัยอยู่ เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งกันครับ สงสัยหยังบ่บอกนะครับ <laughs> แต่ว่ามันสงสัยอยู่ครับ รู้สึกว่าน้ำกระเพื่อมแฮงผิดปกตินะครับ พี่น้องผู้เพิ่นเคยยิงปลาคือทรงสิฮู้จักอยู่ดอก ว่ามันเป็นหยังน้ำคือกระเพื่อมแฮง โอเคครับ เดี๋ยวลงจากหางนี่ไปส่องเบิ่งทางพุ้นครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผมพาอ้อมมาเบิ่งทางนี้นะครับ นั่นครับพี่น้อง หางที่ผมว่ามันอยู่ม่อแฮงนะครับ นั่นครับ กับน้ำนี่ห่างกันเมตรหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าไปจอบนะหั้นนี่ มันจ่อแฮงนะครับ เห็นน้ำกระเพื่อบแถวนี้แล้ว เดี๋ยวมานั่งส่องเบิ่งซะก่อนว่ามันอยู่ตรงใด สงสัยอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมนั่งเบิ่งจักคราวซะก่อนเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งทางเข้าหมายอีกหมายนี้นะครับ น้ำมาหลายครับ น้ำจนท่วมแล้วนะครับ สิขึ้นนั่งหมายได้บ่บุนี่ โอ้โห อันนี้ปลาค่อครับ ปลาค่อมันเข้ามาเล่นอยู่แถวนี้นะครับ ปลามันก็จะมาวนอยู่แถวนี้นะครับ นั่น หางที่เฮาว่าจะมาเบิ่งกันคือตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วมขึ้นมาหลายแล้วครับ อันบ่องเมื่อกี้นี่ปลามันตื่นผมมันออกแล้วนะครับ ปลามันตื่นผมมันออกไปแล้ว ว่าสิขึ้นมานั่งเบิ่งหมายนี่เด้ แต่ว่า คือใดบุ น้ำคือหลายแท้ น้ำหลายแฮงแล้วนะครับ ท่วมหมดแล้วครับ นี่ครับ ทางขึ้นหมายก็ได้ ปลามันสิเข้าย้อนอยู่บ่ พู้น ถอย ถอยครับพี่น้องครับ ถอยครับ เดี๋ยวไปเข้าอีกหมายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าเบิ่งอีกหมายหนึ่ง ยามน้ำมาก็มาหลายอีหลีนะครับ น้ำมาหลาย ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ ถอยครับ หม่องนี้ก็เคยนั่งนะครับ เคยนั่งอยู่ แล้วขึ้นนั่งนี่ซะบ่เหรอ ขึ้นนั่งเบิ่งตรงเครือนี่ซะบ่ เดี๋ยวขึ้นนั่งนี่เบิ่งจักหน่อยนะครับ แล้วจั่งว่ากันครับ ตอนนั้น มื้อนี้มันน้ำหลายนะครับ ตอนเฮาเข้ามาก็ได้ย่างย่างน้ำเข้ามาอยู่เด้ น้ำมาแล้ว น้ำขึ้นแล้วครับ ขึ้นหลายโพดครับ ยังบ่ได้หม่องนั่งอยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นห้างเก่านะครับ ห้างเก่าหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าผมมาผมก็บ่ได้ขึ้นนั่งห้างนี้จักเทื่อนะครับ ผมจะบ่นั่งห้างนี้ ผมจะ พุ้นครับ ผมจะนั่งห้างกกท่มตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเท่าที่เห็นปลาส่วนมากปลามันจะลอดมาแต่พื้นกกท่มตรงนั้น นี่บริเวณนี้นะครับ ปลามันจะมาหายใจบริเวณนี้ บางโตก็สิลอดมาฮอดนี่ บางโตก็หายใจอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลับออกไป ผมดึงง่าไม้ขึ้นมา <laughs> ดึงง่าไม้ตัดง่าไม้กรรไกรตัดกิ่งตัดออก ตรงนี้เพิ่นก็เป็นห้างอยู่ละ เพิ่นก็เคยจอบยิงอยู่แต่ว่าบ่ได้มาแต่งมาเฮ็ดไว้ เพราะว่ามันบ่มีคนขึ้นหลายปีแล้วครับห้างนี้ครับ อันนี้ผมมาผมก็เลยลองขึ้นเบิ่ง ผมบ่อยากย่างน้ำลงไปเด้อเพราะว่า แต่ละปีจะมีไม้ไผ่ก่ายไปหาต้นอันนั้น มันก็สิบ่ได้ย่างน้ำหลายนะครับ เพราะว่าช่วงจากนี้ จากต่อฝั่งนี้ไปหาต้นไม้ต้นนั้นนะก็น้ำก็สิพอเพียงหัวเข่านี่แหละครับ แต่ว่าบ่อยากย่างลงน้ำเลยเด้ อีกอันนึงย่างลงน้ำแล้วปลามันตื่นครับ ปีนี้บ่ทันมีผู้ใดเอาง่าไผ่มาใส่ ผมก็บ่เอาใส่อีกผมก็ได้ <laughs> ผมค้านเฮ็ดห่างนะครับค้านเจาะไม้ค้านเฮ็ดห่าง เอาไว้ให้เซียนต้นมาเฮ็ด เดี๋ยวขึ้นนั่งเบิ่งปลาในนี่จะคราวหนึ่งก่อนครับ ว่ามีโตบ่ น้ำมาใหม่เลยเด้อครับนี่ เดี๋ยวถ้าว่ามีโตก็สิได้เบิ่งกันพี่น้อง ถือว่ามาเช็คหมายนะครับ มื้อนี้ถือว่ามาเช็คหมายน้ำขึ้นใหม่แล้วมาเช็คเบิ่งหมาย เซียนต้นแห่งบ่ออกมาเลยมื้อนี้ แล้วก็ไม้ไอ้บ่ลุบทางบ่อนที่เป็นดอนเข้มบ่อนเคยลงเรือไปกับเซียนต้นนะก็ยังบ่ทันได้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวจักมื้อสิไปอยู่ มันเอาถ้าว่าผักตบหลายครับถ้าว่าเอาเรือไปบ่ได้ก็สิขี่รถอ้อมไปทางพู้นก็ย่างน้ำลงไปขึ้นนั่งหมายเลย ตัวนั้นน้ำลึกนะครับน้ำเพียงแอวนี่แหละตัวนั้น เผื่อมีปลาเขาซะเด้ ตอนนี้เบิ่งตรงนี้ซะก่อน ถ้าว่าบ่มีตัวก็สิพาออกเบิ่งอีกหมายหนึ่งอยู่ในทางเข้ามา กายมาอยู่แต่บ่ทันได้ลงเบิ่งนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าจอบปลากันครับ ครับพี่น้องครับ เฮาเข้ามาอยู่อีกหมายหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหมายที่3ที่เฮาเข้ามาแล้วนะครับ นี่บ่องยิ่งกระซึ่งนี่แหละครับ ซึ่งเป็นป่องบ่องตัดออกแน่แล้วนี่ครับ ตัดออกแล้วเด้อครับนี่ เหลือไว้นำตัดออกเบิดบ่ได้นะครับถ้าตัดออกเบิดนี่มันสิบ่มีบ่อนกายไม้นั่งอันนี้ก็กายไม้ไผ่ท่อนเดียวนั่งอยู่ นี่ครับ เบิ่งปลา ถ้าว่ามีปลามา มันก็จะลอยรวยไหลรวยไหลมาแถวนี้แหละ นี่ เป็นป่าอีหลีนะครับ เป็นป่าหกๆ จั่งซี้ครับ เป็นป่าหกๆ แบบนี้นะครับ ทางเทิงหัว ทางเทิงหัว ให้เบิ่งเทิงหัวเนี่ย นี่ เทิงหัวก็มีแต่ง่าไม้เด้อครับ คันว่ายามแดดออกนี่มันพอได้ขังฮ่มนะครับ เอาง่ายๆ เลยก็คือไม้นี่มันเจาะขึ้นมา เจาะขึ้นมาในพุ่มนะครับ มันเป็นพุ่ม เขาเอิ้นพุ่มหยัง คือพุ่มเบญหรือพุ่มอิหยังนี่แหละ มันสานๆ กันเป็นพุ่มจั่งซี้นะครับ นี่ครับ มันสานกันอยู่จั่งซี้นะครับ เจาะขึ้นมา แต่ว่าข้างล่าง ข้างล่างลงไปนะ มันเป็นโพรง มันเป็นโพรง ถ้ายามน้ำแห้งมันบ่มีน้ำเด้อครับ ตรงนี้มันคือเบิดไปเลย อาศัยยิงได้แต่ท่อยามน้ำขึ้นจั่งซี้ เผื่อมีปลาชะโดเลาะมานะครับ นี่ หายากแท้เด้อ ปลาชะโดบ้านผมนี่หายากเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสินาได้กันง่ายๆ แต่ละโตนะครับ ได้ยากแท้เด้ นี่ โดยเฉพาะปีนี้แฮ่งเต็ก ปีนี้หาปลายากครับ ปีนี้บ่ค่อยมีปลานะครับ อันนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นมันก็เลยมาส่องเบิ่งทางนี้ เผื่อมันลอยลวงๆ ลวงๆ เข้ามาซะเด้ มื้อนี้ปลาจอนครับ ไม้ โอ้ ไม้นี่ ไม้นี่ปลาจอนนะครับ คือปลาลอยเลาะไปเลาะมา มันจั่งมาเข้านะครับ ไม้นี่ครับ เป็นปลาจอน <coughs> มีแดดอยู่เด้อพี่น้อง มีแดดอยู่แต่ว่าฝนตกรินนะครับ อันพี่น้องเห็นติ่งน้ำอยู่จั่งซี้ก็ฝนตกครับ ฝนตกรินนั่นแหละครับ ฝนตกรินแล้วมันก็แดดพร้อม บางเทื่อก็มืดมา แต่ว่าฝนน่ะบ่ได้ขาดสายครับ ฝนตกรินอยู่ตลอดเลย อาศัยว่ามาเบิ่งปลาจอนครับ ไม้นี่ เผื่อมันเลาะหากิน เลาะเล่น เลาะมา มาจิบน้ำ มาหายใจแถวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเฮานั่งเบิ่งกันจักหน่อยครับ ถ้าบ่คือก็คือสินะออกเมือล่ะครับ คือสินะบ่หมานล่ะครับ <laughs> จักสิว่าแนวใดเนาะ มันบ่เห็นโตปลาซะเด้ มันบ่เห็นโตปลา มันก็สิบ่ได้ยิงหั้นตั๊ว เดี๋ยวซอมๆ เบิ่งกันก่อนครับ บ่ได้ว่าแต่ปลาชะโดเด้พี่น้องเอ้ย ปลาค่อก็บ่เห็นเด้ครับปีนี้ ซุปีนั่นบ่ปลาชะโดกับปลาค่อมันสิป้อนหน้ามาปันเบิ่งเลย แต่ว่าปีนี้ปลาบ่ค่อยมีเลยจั่งใดบุ <coughs> ปลาค่อก็ยังบ่เห็นนะครับ เอา โอเคครับผม เดี๋ยวจอบปลากันครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่ กล้องคือบ่อยากชัดเนอะ มันเป็นนำเลนส์กล้องบ่หรือจั่งใด กล้องบ่อยากชัดนะครับ <laughs> นี่ครับ มาจอบยิงปลา แต่ว่ามื้อนี้เบิดความอดทนแล้วครับ บ่เห็นปลาจักโตนะครับ บ่มีปลาลอยมาให้เห็นจักโตเลย บ่หมานครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮามื้อนี้ พาหมาน อ.โบ้พาหมานอยู่ แต่ว่าบ่หมานครับมื้อนี้ สิลงแล้วครับ สิลงแต่หางแล้ว เดี๋ยวสิอวยหาทางลงแล้วครับ โอ้ย ฝนตกรินอยู่เบิดมื้อก็ยังบ่หมานเนาะ ว่าแม่นสิมีปลาแล่นก็ได้เด้ ว่าแม่นสิมีปลาแล่นไปแล่นมาให้พอได้ยิงสิเด้ บ่เห็นปลาจักตัวเลยครับ ยินแต่เสียงมันสาบน้ำอยู่ตุบตับตุบตับอยู่ เป็นยินเสียงกุบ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 แบบนี้แหละ ปลาชะโดแล้วครับ แต่ว่าเสียงมันก็คือตัวบ่ใหญ่ น่าสิตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เอาเป็นว่าบ่ไหวแล้ว ลงครับพี่น้อง ลง ลงแล้วครับ เป็นว่าพ้อกันคลิปใหม่นี่ มีเสียงอยู่เด้ ทางพุ้นครับ นอกพุ้นครับ มีเสียงอยู่ แต่ว่ามันบ่เข้ามาทางนี้ไหม เอาเป็นว่าลงแล้วครับพี่น้องครับ บ่ไหว ยุงหลายครับ ขอบคุณการติดตามรับชมนะครับ เอาไว้คลิปใหม่ครับ เผื่อมีตัวปลาชะโด เผื่อหมาน เผื่อเห็น เผื่อได้ยิง จั่งเอาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งกันครับ คลิปนี้ถือว่าพาออกมาเช็คหมายก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ขอบคุณครับ